ก่อนไปดูเนี่ยก็ช่วยกันสนับสนุนช่องหน่อยนะ
นี่ ทานากะมีแค่นายคนเดียวที่ปฏิบัติกับฉันเหมือนกับมนุษย์ หยดสุดท้ายแล้วสินะของที่ระลึกชิ้นสุดท้ายของนาย มีแค่นี้เองสินะเอาล่ะถือว่าเรากลับไปแล้วครั้งหน้าเดี๋ยวเอาของเซ่นไหว้มาให้ตอนนั้นเรามาดื่มกันเถอะนะฉันขอสาบานบนพื้นหินสีแดงนี้ว่าจะหามันให้เจอเราที่นายตามหามาตลอดในโลกใบนี้วิสกี้นะ
เมืองเสรีเลส ช่วยแสดงบัตรผ่านด้วย ผ่านได้ นี่ก็หนึ่งปีแล้ว ที่ท่านหลอดคนก่อนเสียชีวิตจำนวนคนเข้าออกก็เยอะเป็นว่าเล่น หือ ออก สะสูงกว่าสองเมตร ผิวที่เหมือนกับแตงโม แถมยังสูบซิก้าด้วย แล้วแขนนั่นจะหนาไปไหนกัน แค่แขนนั่นเท่ากับผู้หญิงสามคนรวมกันแล้ว
นี่พี่ชายฉันได้ยินมาว่าที่นี่เป็นเมืองป้อมปราการตั้งแต่ตอนไหนกันที่นี่ถึงกลายเป็นเมืองอิสระเรส
ออกพูดได้ ดูยังไง มันก็ไม่ใช่มนุษย์แน่นอน แค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันแปลก เขาต้องเป็นบุคคลอันตรายอย่างไม่ต้องสงสัยเลย
เฮ้เฮ้แบบนี้มันเจ็บจี๊ดเลยนะเนี่ยพวกนายกำลังเหยียดเชื้อชาติออกอยู่นะ
หยุดนะ ไอ้คนเถื่อน มีธุระอะไรกับเมืองนี้
ฉันคือลูกครึ่งมนุษย์
ดวงตาสีแดง นายคือเลือดผสมงั้นเหรอ พวกเลือดสกปรกน่ารังเกียจ
นี่เอกสารผ่านทางบัตรนักผจญภัยตาจากโบสถ์บันทึกการเกิดการแนะนำจากกิลด์ในเมืองหลวงแล้วก็ค่าผ่านทางสามเหรียญเงินใช่ไหม
นี่มันอะไรวะเนี่ย
ฉันเอลพิสเป็นนักผจญภัยถ้านี่คือเมืองเสรีทำไมฉันถึงเข้าไปไม่ได้
ไม่มีอะไรผิดพลาด ก่อนอื่นให้ไปที่กิลด์นักผจญภัย อย่าก่อปัญหาล่ะ โอเคไหม
จมูกของฉันรู้ดีแล้วก็ชายที่เหมือนกับนักบวชตรงนั้นลองเช็คดูใหม่ดีกว่านะมีกลิ่นยาจางๆลอยออกมาจากกระเป๋านั่น
อะไรนะ ทำไมแกถึงรู้ได้ กิลด์นักผจญภัย สาขาเรส
ที่นี่สินะแถมยังมีบาร์ด้วย เป็นแบบนี้ทุกเมืองเลยสินะการมองด้วยสายตาที่เยาะเย้ยไม่เคยเปลี่ยนไปเลยขอรบกวนหน่อยสิยินดีต้อนรับ นับเป็นเรื่องผสมสินะเรามันจะทำไมไม่เห็นต้องสนเลยนี่ก็ไม่ได้จะอยู่นานขนาดนั้นท้ายที่สุดแล้วเมืองนี้ก็เป็นเมืองเสรีมาหนึ่งปีแล้วถ้าเขามักกะเร็ตยังอยู่เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอกเราจะซื้ออะไรล่ะที่นี่มีสิ่งที่เรียกว่าวิสกี้ไหมเป็นอาหารพื้นเมืองของคนเถื่อนงั้นเหรอไม่ต้องก็ได้ถ้านายไม่รู้จักที่นี่ก็ไม่มีสินะเอาเหล้ากับอาหารอะไรก็ได้ไหมทีห้าเหรียญเงินห้าเหรียญเงินมันจะแพงเกินไปแล้วที่นี่เสิร์ฟอาหารว่างด้วยเหรอถ้าไม่มีก็ใส่หัวกลับไปเถอะ ไม่มีทางที่ราคาจะแพงแบบนี้หรอก อย่างมากก็แค่เหรียญเดียวเท่านั้นล่ะ ขอโทษที่ให้รอ
ไส้กรอกเลือดช่วยเสริมพลังชีวิต สเต็กแซลมอนตามฤดูกาลมันเยอะๆ ขนมปังที่ไม่มีเมล็ดเยอะทานคู่กับข้าว เบียร์ดำความเหนื่อยล้าทั้งวันจะปลิวหายไป มะนาวบีบเพื่อเพิ่มรสชาติ
อาหารก็อร่อยนะ ไม่ใช่แก้วดินเผาหรือถังเบียร์ แต่เป็นกระจกสีที่ลึกเข้มจนใกล้เคียงกับสีแดงหรือสีเหลืองน้ำตาล มีกลิ่นเหมือนเปลือกส้มที่แห้งและความรู้สึกคล้ายกับลูกแอปเปิลที่สุก มันก็ดีเหมือนกันนะ ทานแล้วนะครับ ไอ้เวรเอ้ย
พูดอะไรนักหนาวะไร้สาระชะมัดเลยแม่สาวน้อยคนนี้เนี่ย พวกนายควรรู้สึกเป็นเกียรติด้วยซ้ำนะ ฉันจะจัดตั้งกองพลให้ฮะสุดยอดมือใหม่ คือฉันเองนี่แหละมาจินฟอร์มาการเร็ตลันนะ
อะไรฟะนั่น คนหนูที่ไม่เข้ากับที่นี่เลย
ลูกสาวคุณนางผู้ชั่วร้าย คุณนางตกอับอยากเป็นนักผจญภัยเหรอ เป็นได้สิ ไม่แปลกหรอกที่จะสงสัยในความสามารถของมือใหม่ เป็นนายคงจะเคยได้ยินมาบ้างแหละ เป็นนักผจญภัยภายในห้าวัน ฉันกลายเป็นนักผจญภัยแรงอีแล้วยังไงล่ะ
อะไรนะ
แรงอี นี่คือโอกาสครั้งสำคัญ ธุรกิจใหญ่ที่เราจะกลายเป็นตำนานในสักวันหนึ่ง ถ้าร่วมทีมกับฉันก็จะกลายเป็นนักผจญภัยที่โด่งดังทันที ชื่อเสียงจะเรื่องลือไปทั่วทวีป ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตเลยนะคะ
<laughs> แรงอี้เหรอ <laughs> แค่ไม่กี่วันก็แรงอี้งั้นเหรอ
อะไร อะไรกันคะ พวกคุณตลกอะไรกันคะ
<laughs> แม้แต่พนักงานต้อนรับยังเป็นมือใหม่ที่น่าคาดหวังกว่าอีกนะ แรงอีมันก็แค่การทำภารกิจง่ายๆ แค่ทำภารกิจสามครั้ง ใครๆก็ขึ้นแรงได้ มันก็แค่การทดสอบความจงรักภักดีต่อกิลด์แบบเล่นๆนั่นเหรอ คุณสุดยอดมือใหม่ที่น่าคาดหวัง
น่ะ น่ะ อะไรกันเล่า
การแต่งตัวที่น่าหัวเราะนั่นมันอะไรกัน
ชุดนี้ท่านพ่อให้มา อย่า อะไร คิดจะทำอะไรกัน ไอ้พวกหยาบคาย
<laughs> อะไรกัน เราแค่จะทำเพื่อสนุกยังไงล่ะ <laughs> โกงเงินคนอื่นมา สุดท้ายก็ตาย เอาเงินนั้นมาให้เราดีกว่านะไหนๆก็ไม่ใช่เงินที่ดีอยู่แล้ว
ท่านพ่อไม่ใช่หลอดที่ทุจริตและไรยางอายสักหน่อยนะ
แต่สุดท้ายคนทั้งเมืองก็ดีใจที่เห็นพ่อของเธอตายไม่ใช่หรือไง
สิ
แล้วเคยได้ยินไหมท่านหลอดตายจมกองเร่อเนี่ย ต้องขอบใจจริงๆว่ะที่พ่อของเธอตายสักที เมืองป้อมปราการถึงกลายเป็นเมืองเสรีสักที เมืองนี้เป็นของนักผจญภัย และก็พ่อค้าเว้ย จะหลงไปไหนกันวะแม่สาวน้อย เธอเนี่ยนะจะเป็นนักผจญภัย น่าขำว่ะ คุณนางตกอับก็ไปขายตัวสิวะ <laughs> น่าขยะแขยง มันน่าขยะแขยงจริงๆ
ท่านพ่อคะ
อะไร เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น จริงๆเลย ให้ตายสิ ทำให้รู้สึกขยะแขยงจนได้
ความกลัวเมื่อกี้มันหายไปแล้ว ความร้อนจากมือของเขา ฉันบอกได้เลยว่าเขากำลังโกรธสุด
เฮ้ย ทำได้ไม่เร็วเลยนี่หว่า อาหารของพวกแกกี่เหรียญวะ ฮะค่าอาหารและเรา มันกี่เหรียญวะ สามทองแดง แต่ของกู มันห้าเหรียญเงินไอ้เวยเอ้ย <laughs> นั่นมันค่าชดเชยที่ระบาดจริงๆว่ะไอ้หมูอ้วนอุดอุด <laughs> ถอยไปไอ้เวนให้สอนมารยาทนักผจญภัยให้เอาไหม ลูกสาวขุนนางสุดชั่วช้า เข้าใจยัง ไอ้หมูอ้วนเลือดผสม หรือว่าแกจะเข้ามายุ่งด้วยเหรอสิบเหรียญทองไปไงอะได้ยินมาว่าพวกคนถือเนี่ย หน้าตาจะต่างจากคนธรรมดานี่หว่า เออ โทษทีที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ แต่พวกนายที่เป็นมนุษย์จริงๆ คงรู้ใช่ไหมว่า มีสิ่งที่ต้องทำอยู่นะฮะ ก็มารยาทไง ไอ้เหี้ยเอ้ย จะอะไรนักหนาวะ ใส่หัวไปเด้ ก็แค่เราราคาถูกห่างไกลจากวิสกี้ที่ฉันตามหา วิสกี้เหรอ มันคือผลึกแห่งความรู้ และคุณธรรมของมนุษย์ทำยังไงให้เรามันขมขึ้นมาได้ ฉันจะทำให้พวกแกรู้ซึ้งเอง ไอ้โง่นี่ เงียบปากสักทีสิวะ ไอ้หมู จะใส่แว่นทำไมวะ อย่า อย่ามาจับความดูต่างหน้าตามใจชอบสิวะจำใส่หัวของแกเอาไว้เลยนะ สิ่งที่ทำให้เรารสชาติแย่มันก็คือ น้ำตาของผู้หญิงยังไงล่ะ
ๆ คือว่า ขอบคุณที่ช่วยนะคะ
ไม่เป็นไร
คุณจะกินมันจริงๆเหรอ
โอ้ เสียของจะตาย คนเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำให้ ขอบใจที่ไล่อันธพาลออกไปให้ จากนี้ไปสองเหรียญเงินก็พอแล้ว ไม่เป็นไร เอาเถอะ
คุณชื่อว่าอะไรเหรอคะ
เอลพิส
ฉันมาจิน ฟอนมาร์กาเร็ตค่ะ
ฉันก็เพิ่งได้ยินมา
เอลพิสนายอยากจะร่วมปาร์ตี้กับฉัน และเข้ากองทัพของฉันไหมคะ
ตาบอดหรือไง
เลือดผสมของคนเถื่อน เหมือนกับค็อกเทลที่ผสมปนเปเข้ากับเรื่องเลวร้ายต่างๆ เลยนะคะ ใครที่เห็นคุณก็ไม่แปลกที่จะสงสัยเลยค่ะ
ฉันค่าจมูกดีกว่าคนอื่น
นอกจากนี้ฉันยังมีชื่อเสียงของลูกขุนนาง ผู้ไร้ยางอายด้วยนี่นา
จะบอกว่าตัวเองถูกเกลียดมานานแล้วงั้นสิ ถ้าเข้าใจงั้นก็กลับบ้านของเธอไปซะ เจ้าหญิงผู้สูงส่ง
ฉันรู้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่ วิสกี้น่ะ